พามาชมรถยนต์ Mercedes-Benz นั่นก็คือเป็น C Class นะครับ เป็นรหัส body ก็คือ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ตัว Minor Change และคันที่อยู่ข้างหลังผมอยู่เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าพิเศษ นะครับหนึ่งเป็นรถที่เลขไมล์ไม่เยอะ สอง เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับต้องย้ำมาว่าดีเซล สาม ไม่ใช่เป็นดีเซลตัวแรกนะครับ เป็นดีเซลตัวที่เป็น Minor Change ก็คือเป็นตัวดีเซลตัวเครื่อง หกห้าหนึ่ง แล้วท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังหาหรือสนใจในสเปคที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับ ว่ารายละเอียดรถมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วประวัติเป็นอย่างไรสภาพรถเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ นะครับวันนี้ก็จะพามาชมนะครับรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้มาพร้อมกับสายฝนนะครับเพิ่งเทลงไปเมื่อสักครู่นี้อย่างหนักหน่วงกัน วันนี้นะครับผมพามาชมรถยนต์ Mercedes-Benz นั่นก็คือเป็น C Class นะครับ เป็นรหัส body ก็คือ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ตัว Minor Change ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังหารถไซส์ที่มันไม่ได้ใหญ่มากนัก ไม่ได้ต้องใหญ่เท่า E-Class นะครับ หาไซส์ C กำลังขับสะดวกคล่องตัวต่างๆนะครับ วันนี้ผมมีมานำเสนอนะครับและคันที่อยู่ข้างหลังผมอยู่เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าพิเศษ นะครับ เพราะว่าหนึ่งเป็นรถที่เลขไมล์ไม่เยอะ แต่ถามว่ามีน้อยกว่านี้ไหมอาจจะมีหนึ่งในร้อย เพราะที่ได้มาส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกดีเซล สองแสนขึ้น สอง เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับต้องย้ำมาว่าดีเซล สาม ไม่ใช่เป็นดีเซลตัวแรกนะครับ เป็นดีเซลตัวที่เป็น Minor Change ก็คือเป็นตัวดีเซลตัวเครื่อง หกห้าหนึ่ง แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่กว่าตัวเก่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังหาหรือสนใจในสเปคที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับ ว่ารายละเอียดรถมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วประวัติเป็นอย่างไรสภาพรถเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ สำหรับคันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าป้ายทะเบียนที่ใส่อยู่เนี่ยนะครับ เป็นป้ายทะเบียนที่เอามาใส่เพื่อความสวยงามเฉยๆครับเพราะว่าป้ายทะเบียนเดิมเป็นใส่ป้ายประมูลอยู่ เจ้าของรถกำลังดีดออกนะครับ ใส่เลขเรียงอยู่นะครับคืนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเลขใหม่มาลงแล้วเดี๋ยวจะใส่ป้ายทะเบียนใหม่นะครับ สภาพรถนะครับโดยรวมรอบคันนะครับรถคันนี้เป็นรถสีดำ C Class ที่เป็นรหัส body ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับก็เป็น ซี สองห้าศูนย์ ด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัว Minor Change นะครับ ล้อนะครับก็จะเป็นลายใหม่แล้วนะครับก็เป็นตัว Minor Change แบบนี้นะครับ แล้วก็สภาพของล้อก็สภาพเรียบร้อยนะ ยางที่เขาใส่มานะครับก็ จะเป็นยาง ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สอง สอง ห้า สี่ ห้า สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับคัมโฮนะครับก็เป็นยางราคาย่อมเยา ทั้งสี่เส้น ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถือว่าตอนนี้นะครับสภาพของสีเองอ่ะค่อนข้างเรียบร้อยเลยสเปคเนี้ยมันไม่มาบ่อยนะครับมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเพราะหายากส่วนใหญ่ที่ได้มาที่ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือ ไมล์มันจะเยอะนะครับอันนี้ก็จังหวะโชคดีนะครับที่ได้มานะครับเป็นดีเซลที่ ไมล์ยังน้อยอยู่รถ สองเจ้าของเป็นรถประมูลไฟแนนซ์มาสภาพสีโดยรวมเนี่ยตอนนี้เรียบร้อยเลยนะครับพร้อมใช้เลยนะครับแล้วก็สีมีร่องรอยการทำสีมาบ้างบางชิ้นนะครับแต่รถเนี่ยนะครับไม่มีการชนหนักไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการตัดต่อนะครับเลขไมล์แท้นะครับเราไม่มีน้ำท่วมนะครับแล้วรถคันนี้ เป็นรถออกศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะครับไม่ใช่รถนำเข้านะครับเพราะฉะนั้นประวัติต่างๆ book อุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบนะพาไปชมข้างใน คันนี้นะครับก็จะเป็นรถจดทะเบียนปี สองพันสิบเอ็ด ภายในนะครับก็จะเป็นสเปคของเขาเลยนะครับเบาะหนังสีประมาณนี้ สีนี้มีน้อยครับจะอยู่ในตัว Minor Change นะครับจะมี นะครับลองดูได้นะครับสีดำเบาะสีนี้ น้ำตาลน้ำตาลนะครับ สภาพของเบาะต่างๆยังสภาพเรียบร้อยอยู่เลยเจ้าของเดิมก็ดูแลมาดี เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันจะประหยัดน้ำมันมากรุ่นนี้มันเป็นรถรุ่นท็อปเอวังกาศนะครับเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้า เต็มตัวนะครับไฟฟ้าเต็มตัวคือมันปรับได้ทั้งตัว ถ้าไฟฟ้าครึ่งตัวพวก C Coupe ที่เป็นรถนำเข้าก็จะเป็นเลื่อนหน้าถอยหลังก็ใช้เป็น manual เอนหรือกระดกเป็นไฟฟ้านี่เป็นไฟฟ้าเต็มตัวพร้อมด้วยระบบ memory เบาะสามตำแหน่งครับ central lock อยู่ตรงนี้ สวิตช์กระจกต่างๆก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับสเปคที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยมันหายากเลขไมล์หนึ่งสี่สี่สำหรับดีเซลนะครับผมบอกเลยนะครับถือว่าคันนี้น้อยมาก นี่ ดีเซล อ่ะดูข้างหลังกันบ้างนะครับมีพยางให้ด้วย อย่างอะไรนะครับอยู่ในสภาพแล้วเนี่ยไม่เคยน่าจะเคยได้ใช้นะครับแล้วก็ดอกยางยังเป็นขุนอยู่เลยเนี่ย อุปกรณ์เครื่องมือนะครับอยู่ครบ รถมีเก็บสีมาแล้วบ้างนะครับเจ้าของคนที่สองนะครับตามประวัติเอกสารเดี๋ยวไปดูพร้อมกันซื้อมาตอนไมล์เก้าหมื่นกิโลนะครับไม่ไม่นานนี้พาไปดูห้องเครื่องยนต์กันก่อน ถ้าถามใจผมอ่ะผมว่าโช้คมันกำลังจะ ไม่แข็งแรงแต่โอเคมันอยู่นะเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับแต่เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับหกห้าหนึ่งดูยังไงเครื่องยนต์ใหม่เครื่องยนต์เก่าก็ดูได้จากสำเนาเล่มเลยนะครับสามตัวแรกที่มันบอกนะครับรถนะครับก็จะให้ดูพวกซีลฝากระโปรงนี่นะครับตะเข็บเนี่ยพวกนี้ นะครับมันเดิมนะครับฝากระโปรงเนี่ยเดิมสติกเกอร์อยู่ครบทุกยี่ห้อทุกไม่ว่าจะเป็นตากลม หรือเป็นพวกหน้าธนูอะไรต่างๆก็จะมีสติกเกอร์ตัวนั้นอยู่นะครับแล้วก็พวกน็อตฝากระโปรงขา ฝากระโปรงต่างๆนะครับเดิมสนิทแบบนี้เลย นะครับแล้วก็พวกเบ้าโช้คต่างๆก็เดิมๆแบบนี้เลย นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีน่าจะเป็นรอยปากกาหมึกเจิมจากยันนะครับจากหลวงพ่อท่านใดท่านหนึ่งเจิมให้นะครับที่เครื่องยนต์นะ ถึงว่าเจิมเสร็จรถสวยไม่มีชนเลย ภาษี ยี่สิบเอ็ด ตุลาหกหก ดูรายละเอียดภายในรถกัน สตาร์ทรถนะครับเปิดมาเสร็จปุ๊บที่เราจะต้องเช็คกันก็คือพวกยางเร่งเครื่อง วิธีการเช็คก็คือเราสตาร์ทรถชึ่ง เรามือจับที่พวงมาลัย เห็นไหมมันนิ่ง รถตั้งคันมันนิ่งนะครับถ้ายางเร่งเครื่องอยู่ในจุดที่มันทรุดหรือมันแข็งเนี่ยมันจะรู้สึกกระพือแล้วถ้าเรารู้สึกจะนั่งแล้วเออเหมือนหูอื้อ นะครับอันนี้ไม่เป็นอันนี้ปกติถือว่าดีนะครับฟังก์ชันต่างๆของจุดตรงนี้บ้างนะครับก็จะเป็นพวกปลั๊กโทนิกนะครับเซ็นเซอร์มันปิดได้ ไฟฉุกเฉิน นี่ นี่ก็เป็นม่านหลังนะครับเดี๋ยวผม test ให้ดู ใช้งานได้นะครับปกติเดี๋ยวลงเป็นตัวเอวงกาศนะครับเป็นตัวท็อปนะครับของตัวของรุ่นนี้ครับปกติพวกนี้แผ่นพวกนี้ขาดหมดนะครับอันนี้ก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อย มันจะมีปุ่มอยู่ กด ปึ๊บ นะมันก็จะเปิดถ้าสีโอเคใช้สีดำได้นะ แต่ต้องบอกแบบนี้นะครับจัดได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าจะได้สีอื่นนะครับคันนี้อาจจะไม่ใช่นะ คันนี้เพิ่งได้มานะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวส่งให้ทีมงานเข้าไปตรวจ พวกขัดสงขัดสีตรวจสภาพแล้วก็ฟอกสปาต่างๆให้ตามขั้นตอนนะครับแล้วเดี๋ยวเคลือบแก้วให้นะครับนะครับก็คือ ฟิล์มนะครับฟิล์มด้านนี้มันเสื่อม มันย่น มันจะย่นมีรอยย่นอยู่นะครับ ถ้าให้ดีก็ลอกทิ้งติดใหม่เลยทั้งคันก็จบละแท็กน้ำมัน เขาเพิ่งไปเช็คระยะมานะครับไปเช็คระยะมาเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนหนึ่งปีหกหกปีนี้เองตอนไมล์แสนสี่ตอนนี้วิ่งไปประมาณสัก สี่พัน กิโลเมตรนี่ ใช้อีกทีตอนหนึ่งห้าห้าถ่ายน้ำมันเครื่องนี้ครับอันนี้เจ้าของน่าจะถ่ายข้างนอกมาแต่ที่ฟิต ครับแล้วก็รายละเอียดของรถนะครับประวัติเอกสารต่างๆเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับเกจตัวนี้ต้องเปิดทุกครั้งนะครับเพราะบางทีถ้าโช้คมันไม่ดีมันหลดแล้วมันร่วงเลย เช็คเราต้องเช็คให้หมดนะครับ นี่ก็จะเป็นแอร์นะครับท่อความเย็นเผื่อใส่อะไรที่มันจะต้องใช้ความเย็นก็เปิดได้ หัวหมอนใช้ได้ไหมใช้ได้ทั้งซ้ายขวา กระจกมองข้างพับได้ไหม พับได้นะครับเทสให้เลยนะครับ จะปลดออกก็กดซ้ำอีกทีหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราผมพาไปชมเอกสารกันไปอ่ะโอเคนะครับเพราะฉะนั้น เอกสารนะครับรถคู่มือต่างๆนะครับก็จะมีมาประมาณนี้นะครับกุญแจ สองชุดนะครับแล้วก็พวก บุ๊กคู่มือต่างๆนะครับมีให้ครบ นะแล้วก็อันนี้เป็นคู่มือรับประกันนะครับก็ นี่ออกปีสองพันสิบเอ็ดนะครับปีเดือนเก้าแล้วก็ ตามนี้นะครับแล้วก็จดทะเบียนปีสองพันสิบสองตามสำเนาเล่ม แบบนี้ นะครับเห็นไหมปีสิบเอ็ดจุดสิบสองนะครับตามนี้นี่อุปกรณ์ของรถนะครับเป็นแบบนี้บุ๊กตอกไหมตอกมันประวัติผมแต่ผมเช็คประวัติในออนไลน์ให้ละ ครับมีไปวินประวัติออนไลน์มาให้อยู่ หกหมื่นสี่ เองนะครับตอนตอกบุ๊กแค่ หกหมื่นสี่ เองนะครับเห็นไหมบางคนบอกรถไม่ได้เข้าศูนย์หรอใช่ครับรถเข้าศูนย์ครับแต่รถเข้าศูนย์แต่มันบางทีระยะท้ายๆไม่ได้ตอกนะครับเพราะอะไรผมถึงทราบ เพราะว่าผมมีประวัติศูนย์อยู่มัน หมื่นกิโล สามหมื่น สามหมื่นหก สี่หมื่นสอง สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเก้า อันนี้ก็เป็นพวกเช็คอะไรไปเช็คระบบไฟฟ้าเช็คเซ็นเซอร์อะไรของเขานะครับตอนนั้น แล้วก็มาห้าหมื่น หกหมื่น เมื่อกี้ที่บอก book ต่อหกหมื่นใช่ไหมครับแล้วก็มามีเจ็ดหมื่น นะครับแล้วก็มีแปดหมื่นเนี่ยไหมที่ book มันไม่มี ก็จะประมาณนี้เมื่อวันที่ สิบเก้าปีสิบเอ็ด สองพันสิบแปดอันนี้ก็ปี สองพันสิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นระยะการใช้ของเขามันน้อยมาโดยเป็นทุนนึงแล้วมันก็ไล่ step มาได้นะครับเพราะว่าที่เช็คมีประวัติอยู่ในศูนย์ประมาณ แปดหมื่นกิโลประมาณนี้นะครับตอนนี้รถแสนสี่นะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นสำเนาเล่มของรถนะครับรถต้องบอกแบบนี้นะครับรถเนี่ยจริงๆเนี่ยผมสันนิษฐานว่าสองเจ้าของนะครับแต่ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ใช่หรือเปล่าในที่หมายถึงว่าอาจจะเป็นเจ้าของเดียวก็ได้นะครับแล้วเขาสันนิษฐานไว้ให้สองเจ้าของนะครับเพราะว่าเดิมทีเป็นรถชื่อบุคคลธรรมดาชื่อคุณ พงษ์พิบูลเนี่ยนะครับจัดไฟแนนซ์กสิกรนะครับแล้วก็ปิดบัญชีมาเมื่อวัน ยี่สิบสองพฤศจิกายนห้าเก้านะครับรถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับผ่อนแก๊สผ่อนหมดเสร็จปุ๊บ เดิมรถจังหวัดป้ายราชบุรีนะครับแล้วแกก็ขอแจ้งย้ายรถเข้ามาเป็นป้ายกรุงเทพ เพราะมันจะต้องเปลี่ยนหน้าแล้ว เป็นหน้าที่แปดนะครับเพราะว่ามันไล่หน้ามาแล้วก็ยังเป็นลำดับสองเหมือนเดิมนะครับพอหลังจากนี้เสร็จปุ๊บก็มีการโอนรถคันนี้เข้าไปจัดไฟแนนซ์แต่จัดในนามนิติบุคคลแล้วนะครับซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเจ้าของท่านเดิม ย้ายเข้าไปเป็นนิติบุคคล เป็นไปได้นะครับแล้วก็วิธีการจัดกับวิธีการจัดของแกคือแกจัดแค่ระยะสั้นๆนะครับกุมภาหกสิบที่แกเอาก็เริ่มไปจัดไฟแนนซ์แล้วก็ สิงหาหกสิบเอ็ดนะครับปีกว่าๆเองถ้าเป็นลูกค้าทั่วๆไปก็ผ่อนกันนู่นนะครับสามปีสี่ปีห้าปีแล้วแต่แล้วแต่สะดวกอันนี้เขาจัดแค่ปีถึงปีไว้เนี่ย ปีกว่าๆนะครับประมาณนี้ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการเอาเข้าไฟแนนซ์อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหม สิงหาหกสิงหาหกหนึ่งกับสิบสี่สิงหาหกหนึ่งเหมือนปิดบัญชีมาเสร็จปุ๊บ เอาเข้าอีกทีหนึ่ง บริษัทเดิม นะครับแต่พอเข้ารอบนี้อาจจะเหมือนกับ โดน เราก็ไม่ได้ส่งละนะครับแล้วก็เป็นถ้าเรื่องของธนาคารนะครับก็เอามาขายทอดตลาดนะครับผมก็ไปประมูลมานะครับก็จะประมาณนี้ลำดับมันไม่ได้เยอะบางทีถ้าท่านดูเล่มทะเบียนมันเหมือนหลายลำดับแต่จริงๆลำดับตามที่ผมไล่ให้เหลือในคลิปที่ต้องบอกแบบนี้เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดไปโอนนะเพราะมันหน้าสุดท้ายละ สิบสี่ละ สิบสี่มันไม่ใช่หน้าสิบสี่ สิบห้ามันคู่กันแบบนี้นะครับมันถึงหน้าสิบสี่เนี่ยหนึ่งกับสี่กับห้าอยู่หน้านี้หกกับเจ็ดอยู่นี่นะครับอันนี้มันอยู่สิบสี่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันสุดแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวโอนครั้งต่อไปมันอาจจะขึ้นเล่มใหม่มานะครับเพราะท่านจะตกใจว่าเฮ้ย ลำดับหกแล้วเหรอหกมือเหรอไม่ใช่หกมือนะครับลำดับตามนี้นะครับจริงๆมันสองมือหรืออาจจะเป็นไปได้ที่จะเป็นมือเดียวด้วยซ้ำนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าสิบหกนะครับก็จะเป็นหน้าต่อภาษีทั่วๆไปไม่มีอะไรนะครับรถคันนี้ก็ภาษีไม่ขาดเมื่อกี้เราดูในรถแล้วมันเป็นหกหกนะครับแต่แค่ไม่ได้อัพ book มา book มันอยู่หกสิบนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าของสิบแปดบอกทุกอย่างบางบางคนแบบซื้อรถต้องดูหน้านี้ใช่ครับต้องดูหน้าสิบแปดนะครับแล้วก็หน้าสิบแปดของเราเนี่ยมันจะบอกหลายอย่างนะครับหนึ่ง มันก็จะบอกเลยอนุญาตเปลี่ยนเลขก่อนเลยมาถึงก็เปลี่ยนเลขเลย นะครับเปลี่ยนเลขเสร็จแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์จากไฟแนนซ์นะครับแล้วก็มา อนุญาตสลับเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยก็เปลี่ยนยังเลขนะครับแล้วก็ย้ายเข้ามาเป็นบ้านกรุงเทพนะครับแล้วก็ ยังใช้ในเขตตลิ่งชันนะครับแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์นะครับท่อนนี้เป็นโอนกรรมสิทธิ์เข้าไฟแนนซ์โอริโคนะครับแล้วก็เปลี่ยนเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับจากเลขทั่วๆไปก็เป็นเลขประมูลเลยนะครับเจ็บเลขสวยด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว อันนี้พอเปลี่ยนเลขประมูลเสร็จปุ๊บก็เอาเข้าไฟแนนซ์อีกรอบหนึ่งนะครับตามที่เราพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับบางทีเราดูแต่ลำดับเฮ้ยรถลำหกลำดับจะต้องตกมือไม่ใช่นะครับอยากทราบรายละเอียดราคาผมเชื่อว่าวันนี้คลิปนี้ตัดเสร็จแล้วเนี่ย ราคาน่าจะออกแล้วนะครับดูในเพจก็ได้นะครับหรือโทรสอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ก็ได้นะครับนะครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับแล้วก็รับได้กับสเปคที่ผมได้พูดเมื่อสักครู่นี้แล้วกำลังหาอยู่นะครับแล้วก็รับในสีดำได้นะครับผมแนะนำเลยนะครับคันนี้เป็นอีกคันถ้าท่านตัดสินใจอยู่แล้วลองแวะมาดูก่อนนะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบดูก็ได้นะครับว่า รถมันน่าซื้อไหมอยากจะมาดูรถจริงหรืออยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ เก้า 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 เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หก สองนะครับหรือยังไม่อยากโทรอยากจะแค่ add ไลน์นะครับก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์เราคือ ที ที สาม สอง เอฟ ซี ตามตัวหนังสือที่ขึ้นให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็หรือ ใจร้อนนะครับอยากจะมาดูรถท่านโทรมาเช็คสักนิดนึงนะครับเผื่อจังหวะรถไม่อยู่หรือว่ารถ อ่าจะติดจองอยู่อะไรเป็นนี้ท่านจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับโทรถามก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าใจร้อนอยากมาดูเลยก็ location ตามนี้เลยครับ search จาก Google Map ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าสามสอง Auto Car มันก็จะขึ้นให้นะครับพิกัดง่ายๆของเราก็คือเราอยู่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้านะครับซอยสามสิบเก้าท่านต้องเข้าซอยมาประมาณสักสิบห้าเมตรร้านจะอยู่ทางด้านขวามือหาไม่ยากนะสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ทีมงาน ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่อุตส่าห์รับชมคลิปนี้จนเกือบจบคลิปเลยนะครับผม วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ